พบพ้อกันอีกแล้วพี่น้องกับช่องไทบ้านบันเทิงโชว์วันนี้จะพามาอัปเดตทางไปนาไปไร่เนาะพี่น้องเนาะ จากถนนทางเกวียนเป็น ลูกรังแล้วก็มาเป็น คอนกรีตพี่น้องมาอัปเกรดให้เบิงเด้อพี่น้องเด้อสำหรับวันนี้ ทางไปนาไปไร่ของไทบ้านบันเทิงโชว์จ้า ไปดูพร้อมๆกันเลยจ้า ผู้ใดบักล่อแม่นบ่ บักล่อ อันนี้เราก็จะได้เห็น สองฟากฝั่งเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็จะเป็นนาพ่อใหญ่ผินนะคะฝั่งนู้นก็จะเป็นทางไปบ้านพงสิมจ้า เนาะอันนี้ก็จะเป็นทุ่งกว้างเลยพี่น้องเด้อ ไปไหนอยู่เนาะ โอ้ยผู้ใดนั่นผู้ใดนั่นเมื่อกี้ผู้ใดอ่ะ ฮะ อ๋อ ตรงนี้ก็สิ้นสุดตรงต้นแต้ใหญ่จ้า อันนี้ก็จะเป็นตรงทุ่งนานวลเนาะตรงทุ่งนานวลนี่เนาะ ตรงทุ่งนานวล อันนี้ก็ยูคาเนี่ยก็ไถออกหมดเลยจ้า ยูคาเนี่ยก็ไถออกหมด ระวังเหยียบเหล็กเหยียบหยังเด้อ เนาะ นี่ล่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นบรรยากาศท้องทุ่งนาบ้านเราจ้า ต่อไปก็จะเป็นคอนกรีตยาวจวดเข้าหมู่บ้านเราเลยพี่น้อง ความทรงจำดีที่เราทำบันทึกไว้นะพี่น้องเนาะ จากรุ่นสู่รุ่นจ้า จากทางใดเป็นทางใดก็สิคือกันเบิดเนาะ ทั่วไทยจ้า ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ก็ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมนะคะ ฝากติดตามช่องไทบ้านบันเทิงโชว์ กดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีจ้า